สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจ เมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับสำหรับวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องของสมุนไพร ที่มีความโดดเด่นและเป็นสมุนไพรที่รับความนิยมนะครับมีผลงานการวิจัยนะครับเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพการดูแล เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับและสมุนไพรที่ผมกล่าวนี้ก็คือสมุนไพรเห็ดหลินจือครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงรู้จักสมุนไพรเห็ดหลินจือมันจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไรนะครับและสำคัญเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่สำหรับเราจะเป็นต้องรู้นะครับเพราะว่าเราออกรายการมาแล้วหลายเทปแล้วจึงอยากจะนำเสนอเรื่องของสมุนไพร เห็ดหลินจือ ใน B1 ว่ามันไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไรนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับนะครับผู้ที่ชำนาญการและผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เรื่องของสมุนไพรเห็ดหลินจือใน B1 กับโรคภัย พบกับคุณหมอณัฐีลื่นกลิ่นครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณหมอครับได้กล่าวไปแล้วนะครับสมุนไพรที่โดดเด่นนะครับมีนวัตกรรมมานานมากนะครับเขาเรียกว่า เป็นหลายพันปีก็ว่าได้นะครับเขาเรียกเป็นเห็ดชนิดหนึ่งฮะ นะครับเขาเรียกเห็ดหมื่นปี
เห็ดหมื่นปี
หรือเห็ดหลินจือฮะ
เล็กจือครับ
ในตัวเห็ดหลินจือเนี่ยนับว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเขาเรียกมีเภสัชตำรานะครับมีเรื่องของการใช้ในวงการแพทย์แผนจีน นะครับแล้วก็นำมาใช้ในแพทย์แผนไทยนะครับผสมผสานไปก็อยากจะรู้ข้อมูลว่าในตัวของเห็ดหลินจือครับคุณหมอครับทำไมมันถึงมีความโดดเด่นนะครับมันมีสาระแล้วสารสำคัญอะไรบ้างครับในเรื่องของตัวในสมุนไพรเห็ดหลินจือครับคุณหมอครับ
ครับสมุนไพรนะครับจุดเด่นเลยก็คืออาจช่วยให้อันนี้เป็นจุดเด่นโดยคร่าวๆก่อนเจาะลึกนะครับก็จะบำรุงร่างกายนะครับช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
บำรุงเลือด
ครับผม
นะครับ
ฮะ
เป็นยาอายุวัฒนะ ส่วนหนึ่งนะครับยาอายุวัฒนะก็พอจะทราบนะอาจารย์ทำให้เรามีอายุยืน
ครับ ครับผม
หมื่นปีนั่นเองตามชื่อของตัวเห็ดเขา
ฮะ ก็มีการใช้ในต่างประเทศ
ต่างประเทศก็
โดยเฉพาะรู้จักกันทั่วโลกว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับก็ในแถบเอเชียเราก็มีการนำมาใช้มากมายนะครับมีผลงานการวิจัยนะครับจากสถาบันต่างๆนะครับจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยเราก็มีการนำไปวิจัย
วิจัยครับ
นะครับในการหา เรื่องของสารต่างๆนะครับนำมาช่วยคือดูแลเรื่องของสุขภาพสำหรับประชาชนหรือชาวโลกว่าอย่างนั้นนะคุณหมอครับในตัวเห็ดหลินจือฮะหลักๆมีสมุนไพรตัวไหนบ้างครับที่สารอะไรบ้างครับที่โดดเด่นนะที่มีความมีชื่อไหมฮะคุณหมอ
คือ ตัวเห็ดหลินจือเนี่ยเราจะใช้
ครับ
ตัวดอกแล้วก็ตัวสปอร์ของมันสปอร์นี่ก็คือพูดง่ายๆก็คือจะเป็นตัวที่หุ้
ฮะ
มตัวเห็ดนั่นเองนะครับเราเอานำสปอร์มาสกัด
ครับผม อ๋อนำสปอร์เนี่ยมาสกัดออก
ใช่ครับ
สกัดเอาสปอร์ออกมา
เอาสปอร์มานะครับก็จะมีสารพวกโพลีแซคคาไรด์ซึ่งจะเป็นโพลีแซคคาไรด์นี่จะเป็นส่วนที่ใช้ในการเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายนั่นเอง
อืม อ๋อตัวนี้สารตัวนี้ผมได้ยินชื่อบ่อยนะมีความสำคัญนะ
นะครับ ครับ แล้วก็มีสารเพปตินอยด์นะครับแล้วก็มีพวกสเตอรอลแล้วก็
แพปตินอยด์
fatty acid
อ๋อครับ
ก็จะเป็นพวกกรดไขมันนะครับแล้วก็ที่เขา
ฮะ
สายพันธุ์ในปัจจุบันก็จะเป็นพวกสายพันธุ์ MG1 MG2 แล้วก็ MG5 ซึ่งปัจจุบัน MG5 เนี่ยช่วยในการรักษา
ครับ
นะครับช่วยในการรักษา
อันนี้จะเป็น ผลงานตัวนี้จะอยู่ที่รู้สึกจะเป็นมหาลัยเชียงใหม่นะฮะม.เชียงใหม่นะที่ IM1 อะไรนะที่เคยออกรายการทีวีอยู่
MG1 นะครับครับ
IMG1 ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรม
นวัตกรรม
มีการเขาเรียกต่อยอดจากสายพันธุ์ขึ้นมาให้เขาเรียกให้มีให้เขาเรียกดึงจุดดีของตัวเห็ดหลินจือเนี่ยนำมาพัฒนา เพื่อให้ได้คุณค่าของสารอาหารสารที่มาช่วยเรื่องของมีฤทธิ์
ครับคือ
ในการที่จะป้องกัน
เราทราบอยู่แล้วว่าตัวเห็ดหลินจือนะครับมีคุณสมบัติดีอยู่แล้ว
โรคภัยไข้เจ็บ ครับ
โครงการต่างๆอย่าง ในโครงการในพระราชดำริก็เคยนำเห็ดหลินจือ
ครับ
มาทำเป็นน้ำนะครับ
อ๋อ
เห็ดหลินจือโครงการ
มันใช้ได้ทั้งหลายส่วนเนี่ยคุณหมอใช้ทั้งดอก
ดอกแล้วก็สปอร์แต่ตัวสปอร์ใบก็ได้ครับ
ใบ แต่สปอร์นี่จะมีความเข้มข้น
ใช่ครับตัว
เขาเรียกสกัดมาอีกรูปแบบหนึ่ง
จะมีใยอาหารที่เป็นประโยชน์กับ
อ๋อ
ร่างกายถึงระดับ เซลล์เลยครับ
ครับ สมุนไพรเห็ดหลินจือใน B1 เนี่ยนะครับมันยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยได้ยังไงฮะมันไปช่วยอะไรได้บ้างครับ ในของผู้ป่วยฮะ
ส่วนใหญ่เลยก็จะ กระตุ้นภูมิต้านทานนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอด
อ๋อ ครับ
จะไปกระตุ้นภูมิต้านทานตัวนี้ได้ดี
กระตุ้นภูมิต้านทานนี่หมายถึงว่าไปกระตุ้นเรื่องของการภูมิต้านทานนี่คืออะไรฮะ
ภูมิต้านทานนะครับก็คือเมื่อร่างกายเรา
ครับ
ได้รับเชื้อโรคนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสจุลินทรีย์
ครับ
ร่างกายเราเมื่อได้รับเชื้อโรคแล้วก็จะสร้างตัวแอนติบอดีออกมาต่อต้านเชื้อโรคนี้นะครับก็เลยเป็นภูมิต้านทาน
ของมะเร็งปอดเลย
จะลงไปอยู่ในระดับ เม็ดเลือดขาวนั่นเองตัวที่จะเป็นตัวสร้างภูมิต้านทานนะครับแต่ตัวที่รักษาได้ดีอันดับหนึ่งเลยก็คือพวกที่เป็นมะเร็งปอดนะครับ
อ๋อก็คือสร้างภูมิต้านทาน ครับ มะเร็งปอดนี่ก็คืออย่างที่เรารู้อยู่อาจจะเกิดจากการสูบบุหรี่
สิงอมควันนะครับ
สิงดูดบุหรี่อยู่ในมลพิษจากโรงงาน
ครับ ครับ
ในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
อย่างที่เราได้คุยกันหลายเทปไปแล้วก็คือโรงงานชุบทองดมสารเคมีโลหะหนัก
โลหะหนัก
นะครับอันนั้นคือเราต้องไปล้างนะครับอย่างที่คุณหมอได้ให้สมุนไพรไปล้างสูตรในการล้าง
สูตรในการล้างครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของสมุนไพรเห็ดหลินจือเนี่ย นะครับมันก็สามารถทำได้
ทำได้ครับ
ในการที่ไปสร้างภูมิต้านทาน
สร้างภูมิต้านทานแต่
ในเรื่องของมะเร็งปอด
ไม่ได้ไป จะช่วยในการแบบทำให้เซลล์มะเร็งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย อาจจะไม่เกิด
อ๋อครับคุณหมอครับ
แล้วก็ทำให้เซลล์มะเร็ง ลดน้อยลง
ฮะ
นะครับ
ครับข้อต่อมาครับคุณหมอครับ
มะเร็งลำไส้นะครับ
อ๋ออันนี้เราคุยอยู่แล้วมะเร็งลำไส้ทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
ครับแต่ส่วนใหญ่
นะครับ
จะเป็นกันที่ลำไส้ใหญ่ครับเพราะลำไส้ใหญ่นี่เป็น
อ๋อเพราะว่ามัน
ศูนย์รวมของ เชื้อโรค
ก็คือหมายถึงว่ามันเป็นกากอาหารใหญ่อยากกากอาหารเยอะมาก
<laughs> จะไปอยู่ที่นั่น
อ๋อมันอยู่เยอะว่างั้นนะคุณหมอนะมันคือมันตกค้างอะไรต่างๆอย่างที่เราคุยก็หลายเทปแล้วก็คือเรื่องของดูแลเรื่องของป้องกันการเกิดมะเร็ง ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่
ครับ
นะข้อต่อมาครับมีไหมครับคุณหมอครับ
ข้อต่อไปก็คือ มะเร็ง ขั้นลุกลาม
อ๋อมะเร็งนี่มันมีขั้นที่เท่าไหร่ฮะ ขั้นหนึ่ง
มีถึง4ระดับ
สี่ระดับเลย 1 2 3 4
ครับ ใช่
ถ้าเป็นระดับ4นี่โอ้โหใช้เวลา ในการดูแลลำบากมากใช่ไหมครับคุณหมอ
ลำบากมากก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อย
คือทางที่ดีเนี่ยไปให้คุณหมอตรวจทุกปีก่อน
ในการ ทุกปี
ว่ามีมะเร็งอะไรบ้างเพราะมะเร็งมันเยอะเหลือเกินนะคุณหมอ
เดี๋ยวนี้มีการตรวจพื้นฐานนะครับโดยการเจาะเลือดไป
ครับ
ก็ไม่เกิน อาทิตย์ก็ทราบผลแล้วว่าเป็นมีเซลล์มะเร็งในร่างกายแล้วเราก็มาเจาะเลือดอีกทีว่าเป็นที่ส่วนไหนมีการอักเสบจากส่วนไหน
อืม ครับ ต่อมาครับเห็ดหลินจือมันช่วยอะไรได้ครับคุณหมอครับ
พวกรูมาตอยด์อาจารย์
รูมาตอยเรื่องเกี่ยวกับรูมาตอยเป็นไง
ไขข้
รูมาตอยกับปวดข้อปวดเข่าคล้ายกันไหมคุณหมอ
อ ก็เป็นโรคเดียวนะครับที่มีอาการ
รูมาตอย
รูมาตอยด์ก็คือ
มันเกิดจากอะไรฮะรูมาตอยครับ
ไขข้ออักเสบนะครับรูมาตอยด์คือ rheumatoid arthritis ก็คือเกี่ยวกับมีการอักเสบ ใครเรียกว่าอย่างตามข้อเข่าเนี่ย
อืม
น้ำในเข่าเนี่ยมันหายไป
อ๋อมันหายไปฮะ
ตัว joint fluid หายไปทีนี้
นะฮะ
เห็ดหลินจือก็จะมีการเข้าไปช่วยเสริมสร้าง
คนมีสารเสริมฤทธิ์
ใช่ครับ
ในเห็ดหลินจือเนี่ยอย่างที่หมอได้กล่าวไปแล้วมันมีโพลีแซคคาไรด์
โพลีแซคคาไรด์
มี
อะริโทนอยด์
โอ้มันมีเยอะมากนะฮะมันมีอีกหลายตัวนะฮะ
ใช่ครับ MG1
โอ้ท่านผู้ชมผู้บริโภคฟังภาษาอังกฤษแล้วก็จะงงนะแต่คุณหมอต้องให้ความรู้นิดนึงว่ามันมีสารอะไรบ้างนี่คือเป็นวิชาการทางการแพทย์เหมือนกันนะฮะคุณหมอ
2 ครับ ใช่ครับ
คือมันมีตรงนั้นไปช่วยทำให้อะไรนะข้อเข่า
ข้อเข่านะครับพวกที่น้ำหนักเยอะอันนี้เราต้องโทษตัวเราก่อนนะครับ
ครับ อืม
การที่เรามีน้ำหนักเยอะแล้วก็ไปออกกำลังกายโดยผิดวิธีบางคน
ครับ
อายุมากแล้วนะครับ น้ำตามข้อเข่าเนี่ยคอลลาเจนตรงนั้นมันจะไม่มีหรือน้อยลงแล้วยังไปวิ่งออกกำลังกายมันก็จะทำให้มีการอักเสบ
อ๋อ ครับ
มากขึ้นด้วย
อืม
ตัวใน เห็ดหลินจือก็จะช่วยเสริมสร้าง คอลลาเจน joint fluid ให้กลับมา
คือหมายถึงว่าไปสร้างเสริมสร้างฮอร์โมน
ใช่ครับ
นะฮอร์โมนให้ผลิตออกมา
มีการสร้างกลับมาให้ สมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
ก็ให้มันเกิดความสมบูรณ์ขึ้น
ใช่ครับใช่
มีไหมครับคุณหมอครับเห็ดหลินจือมันมีฤทธิ์ในการที่ช่วยเสริมสร้างอะไรบ้างครับ
แล้วก็ทำให้ระบบปัสสาวะส่วนล่างนะครับ
หมายถึงไงครับคุณหมอส่วนล่างครับ
อย่างส่วนล่างนะครับอย่าง
ครับ
ก็คืออย่างผู้หญิงเนี่ยกระเพาะปัสสาวะมักจะอักเสบมากกว่าผู้ชาย
ฮะ ครับ อ๋อผู้หญิงนี่จะเหมือนกับหูรูดปัสสาวะ
มีการอักเสบ กั้นปัสสาวะบ่อยอย่าง
ถูกกั้นบางที
ทำงานเอาแต่งานนะครับ
โอ้สุภาพสตรีบางทีนี่กั้นปัสสาวะไม่อยู่ผมเห็นหลายหลายคนเหมือนกันนะ
อาจารย์ไปเห็น
คุยไม่เคยเห็นเขาพูดกัน
อ๋อเขาพูดกันครับ
เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าห้องน้ำก่อนทำไมปัสสาวะเล็ด
อ๋อ
คือแบบดูตลกไม่ได้อะว่างั้นคุณหมอพอดูตลกขำปุ๊บเล็ดเลยฮะมันเกิดจากอะไรฮะนี่ปัสสาวะนี่สำคัญนะเขาเรียกหูรูดปัสสาวะมันเสียเนี่ยสุภาพสตรีเป็นเยอะฮะ
ขำ <laughs> ครับ คือ หูรูดปัสสาวะ ปล่อยไว้ไม่ดีด้วยนะครับที่ไปที่มาคือการกั้นปัสสาวะนั่นเองคิดว่าเดี๋ยวนะไปเดินทางทัวร์ชิงฉับ
ครับ
ลงไปห้องน้ำสกปรกเอากั้นไปปั๊มหน้าแล้วกันอาจารย์ขออีกหน่อยไม่เหมือนผู้ชายใช่ไหมครับตรงไหนก็สะดวกครับแต่ผู้หญิงนี่ไม่ได้ครับมีความอาย
อื ม ครับ อืม ครับ
เจอที่สกปรกก็ไม่กล้าฉี่
เห็ดหลินจือใน B1 มันไปทำอะไรได้บ้างครับ
เข้า ไปช่วย ตัวนี้จะเข้าไปช่วย
มัน ไปทำหูรูดกระชับขึ้นไหมหรือว่าไงมันยังไงฮะ
มันไม่ได้ไปในทางโดยตรงนะ
ไม่โดยตรงครับ
ไปการเสริมสร้าง อวัยวะให้กลับมาสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อหลายๆส่วนว่าอย่างนั้นคุณหมอมีหลายๆส่วนเป็นองค์ประกอบ
ใช่ครับไม่ใช่ว่าตัวนี้จะเข้าไปแล้วหูรูดกลับมาปกติเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็น สารสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ครับนวัตกรรมนี้ต้องใช้เวลาเหมือนกันแล้วก็ใช้
อ๋อ
ในปริมาณ ที่เหมาะสมด้วย
ที่เหมาะสมด้วย
ใช่ครับ
นะนี่คือจำเป็นจะต้อง รู้ด้วย
ต้องรู้ด้วยครับ
นะครับแล้วก็หาวิธีการนะครับที่ดูแล
ใช่ ครับผม
นะครับเอาหลายๆวิธีการอาจจะหมอเคยบอกว่าต้องอะไรนะมีการ ดูแลตัวเองด้วยขมิบตัวเองอะไรเนี่ยนะฮะอย่างนั้นด้วย
ขมิบ 500ครั้งอาจารย์นั่งไปขมิบไปทำงานนะครับ
อ๋อ ครับ ต่อมามีไหมฮะคุณหมอมีข้อไหนครับ
กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับอย่างที่เราพูดไปในตอนต้นและภูมิคุ้มกัน
อ๋อภูมิคุ้มกันก็คืออย่างไปสร้างเม็ดเลือดขาว
ไปกระตุ้นก็คือสมมติเม็ดเลือดขาวเรามีขนาดเล็กไปกระตุ้นนะครับให้เม็ดเลือดขาวเรามีขนาดโตขึ้นและสมบูรณ์
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ มีการจดจำเชื้อโรคได้แม่นขึ้น
ครับคุณหมอครับเดี๋ยวเรามาช่วงหน้ามาต่อกันนะเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานนะฮะ ช่วงนี้นะครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับพักสักครู่ครับ